สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอเกี่ยวกับมะละกอนะครับมะละกอเป็น ผลไม้ที่ มีสรรพคุณมีประโยชน์มากมายครับ สรรพคุณมะละกอคือต้านมะเร็งบำรุงหัวใจ ช่วยให้ระบบย่อยดีขึ้นนะครับ สร้างความจำและบำรุงสมองนะครับ และก็สำคัญบรรเทาอาการปวดท้องนะครับ บรรเทาอาการท้องผูก แล้วก็ มะละกอที่มันยังแก่อยู่นะครับ ก็สามารถ ประกอบอาหารได้หลายชนิดครับ เช่น ทำส้มตำแล้วก็เอามาแกงแล้วก็มา ทำแกงจืดนะครับ เนี่ยครับลักษณะต้นของเขาครับ มะละกอเป็น ผลไม้สารพัดประโยชน์นะครับ แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วแต่จะเลือกซื้อเลือกหามารับประทานครับ เอามาดูเผื่อว่าใครยังไม่รู้จัก มะละกอแล้วก็ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ มีรูปร่างสีสันสวยงามเลยทีเดียวครับ วิธีปลูกก็คือปลูกด้วยเมล็ดนะครับ เอาเมล็ดหว่านลงไปนะครับมะละกอนะครับ แต่ภาษาใต้คนใต้เขาเรียกว่าลอกอนะครับเผื่อใครจะยังไม่รู้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณมากครับ